โอ้โห วันนี้นะ ตื่นเช้ามาจ้า วันหยุดที่อังกฤษนะ ไม่ได้ไปทำงาน เลยได้แบบว่ามีเวลาเสพข่าวเนี่ยนะ ไอ้ Claimbodia เนี่ยนะ ไปทำเรื่องเหี้ยสัตว์หมาจ้านะ ตั้งแต่เมื่อประมาณสองสามวันก่อนนะ เห็นเพื่อนเขาแชร์มาเว้ย แม่งไปก่อวอร์ดก่อม็อบที่อ่าประเทศนิวซีแลนด์นะ เออ วันนี้กูเห็นเนี่ย ถอกขีกระเด้งควยเนี่ยนะ ไปก่อม็อบก่อวอร์ด เป็นขยะสวะเนี่ยอยู่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลีย กูถามจริงว่ะแม่งไม่อายเหรอวะไอ้เหี้ย ไปอยู่ประเทศฝรั่งต่างชาติเนี่ย สมองสมองมันไม่ได้พัฒนาไอสัตว์นะ มีปัญหากันทางฝั่งเอเชียทางฝั่งอาเซียนเนี่ย พวกฝรั่งเนี่ยเขาไม่อยากจะเสือกมึงเข้าใจป่ะ มึงไปทำตัวเสลอไปทำตัว uncivilized ไปทำตัวหลังเขาอีเหี้ยไปทำตัวเป็นนะ อีเขมรไร้การศึกษาอีหน้าส้นตีนกูละโคตรอายแทนเลย นะ เออ อีเหี้ยไม่อายเหรอวะ เออ มึงไปอยู่ในประเทศเขาเนี่ยในฐานะแรงงานนะจ๊ะในฐานะชนชั้นต่ำเสือกไปสร้างปัญหาอีสัตว์นะ ถ้าประเทศมึงดี อ่า leader มึงไม่เหี้ยเนี่ยนะ พวกมึงจะต้องถอกขี้ถอกควยไปทำงานอยู่ต่างประเทศไหม ตั้งแต่พวกมึงเนี่ยโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีสัตว์นะ แตกระแหงกระกระจายไปทั่วโลกนี่ควาย แทนที่จะไปทำตัวให้มันมีการศึกษาเป็นผู้ดีมีสกุลอีสัตว์นะ แต่ไปทำตัวหน้าหีเป็นอีพวกสถุนเนี่ยให้ฝรั่งเขาถมถุยลูกดาวดูถูกในอีเหี้ยสมน้ำหน้า เป็นยังไงเห็นได้ข่าวว่าบุกไปตามแพลตฟอร์มอานะ พวกเว็บไซต์ฟิลิปปินส์บุกไปตามแพลตฟอร์มนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ เออเจอคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาด่ากราดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยกลับมานะ อย่างที่กูบอกเนี่ย ทุกคนบนโลกใบนี้ส่วนมาก ถ้าไม่โง่ไม่ควายไม่ ไอ คิว ต่ำไม่สมองโง่เง่าเต่าตุนมันพวกมึงอะนะเขารู้กันหมดจ้าว่าประเทศกูเนี่ยไม่เคยไปลุกลานไทย สันดานคนไทยเนี่ยมันชอบความสงบนะจ๊ะ มีอ่าเมตตาใจดีกรุณานะ มันถึงมีสโลแกนว่าสยามเมืองยิ้ม มึงเข้าใจไหมอีเหี้ยทำไมฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาถึงมาเอาเมียคนไทย นะทำไมฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาถึงมา holiday ที่เมืองไทยทำไมประเทศกูถึงเจริญกว่าประเทศมึง นะจ๊ะ first thing first เนี่ยนะเริ่มจาก attitude attitude ก่อนเลยนะ คนของพวกกูเนี่ย ไม่ชอบแกว่งตีนไปหาเรื่องไม่ชอบไปเห่าหอน ใส่ชาวบ้านชาวช่องนะ ไม่ใช่เรื่องของพวกกู พวกกูไม่ยุ่งนะจ๊ะ แต่นี่พวกกูโดนพวกมึงเนี่ย มาขโมยแผ่นดินมารุกรานหลายหนและอีสัตว์นะ ผู้นำของมึงเนี่ยอีดอกทอง แต่ละตรงแต่ละตัวเนี่ยก่อนที่จะมาใส่ร้ายด่าว่า นะอ่าทหารประเทศกูนะเออมึงเนี่ยดูผู้นำมึงก่อนนะถ้าผู้นำมึงไม่เหี้ยสัตว์หมาสารเลวเนี่ยประเทศพวกมึงจะชิบหายวายป่วงไหมอีสัตว์นะเป็นประเทศที่ชั้นต่ำนะแต่ละตัวเนี่ยอีเวนตะไลนะ ประวัติของประเทศพวกมึงเนี่ยอัปรีศรีตชาติอีเหี้ยแม่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันปัจจุบันก็เหลือแต่ควายเหลือแต่คนโง่เหลือแต่อีพวกดักดานเนี่ยนะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเดินเกลื่อนประเทศในอีเหี้ยนะอีสัตว์ แม่พอประเทศไทยใจดีเข้าให้หน่อยเนี่ยนะมันไม่เคยสำนึกบุญคุณเลยมึงเข้าใจไหมคนเราเนี่ยเวลามันจะเจริญได้นะมันจะต้องมีอาความกตัญญูกตเวทีไม่ลืมบุญคุณนะคนที่ช่วยเหลือมึงซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยนะผู้นำประเทศมึงแล้วพวกมึงส่วนมากเนี่ยมันไม่มีอยู่ในกมลสันดาน นะจ๊ะเออตรงนี้แหละ ที่คำสาปชัยวรมันเนี่ยเขาสาปแช่งเนี่ยนะพวกมึงที่ชิงหมาเกิดมาเนี่ยนะจ๊ะเออแล้วมันก็ถอนคำสาปไม่ได้ด้วยนะมันก็จะไปเป็นตามนั้นแหละนะพวกมึงเกิดมาเนี่ยมันก็จะมีแต่ความพ่ายแพ้นะต้องเป็นเมืองขึ้นต้องเป็นขี้ข้า นะเออไปยัดกันออกมาลูกหลานเต็มเมืองเนี่ยนะสมองแม่งจะง่อยอีเหี้ยรอยหยักในมาม่าเนี่ยนะยังจะเยอะกว่าสมองพวกมึงกูบอกไว้เลยนะเอออีหน้าด้าน แม่ไปทำตัวเสลอมึงไม่อายเหรอวะอีสัตว์ กูนี่โอ้โหเห็นพวกมึงไปไปลำเต้ยไปลำคำขมอกขแมเนี่ยไปเรียนแบบอ่าวัฒนธรรมไทยเขาลำแถวเมลเบิร์นเนี่ยไปก่อวงก่อวอร์ดโอ้ยฝรั่งเขาไม่เอาส้นตีนเนี่ยปากกระบาลเรียงตัวมึงก็บุญหีบุญควยมึงแล้วอีสัตว์นะ อีเหี้ย เรื่องที่มันอยู่ในอาเซียนเสือกไปลุกลามเนี่ยถึงประเทศเขาอีควายเขาให้ที่อยู่ที่กินที่ทำงานเนี่ยยังจะไปสร้างความเดือดร้อนเขาอีกอีเปรตนะเก่งมากก็นะอยากควายอยากบวกเนี่ยไปจัดการผู้นำของมึงนะไอ้หุ่นซวยควยถอกดอกทองสมองหมาหน้าส้นตีนเนี่ยแต่ไอ้หุ่นหมาเย็ดลูกมันอะที่ชีวิตพวกมึงอับปีศรีตชาติไม่มีจะแดกยัดหาเงินทองไม่มีเนี่ยอีควายเพราะผู้นำของมึงไม่ต้องมานั่งโทษทหารอย่ามาโทษประเทศกูอีสัตว์นะ ถ้าประเทศกูเหี้ยสัตว์หมาสารเลวเนี่ยมันไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาทั้งปีมึงเข้าใจป่ะเออมันไม่มีพวกฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาอยากจะมาเอาเมียคนไทยไปอยู่ด้วยมึงเข้าใจป่ะจ๊ะเออ แล้วก็อย่างหนึ่งนะฝากถึงอีมาลีดอกทองอีโคศกนะกระทรวงกลาโหมของไอ้ Claimbodia เนี่ยเลิกโตโลโตแหลนะบอกเมืองไทยเนี่ยเออทหารไปพ่นสารพิษเนี่ยใส่ขี้ใส่ควยใส่กระบาลพวกมึงในอีดอกถ้าเอาระเบิดติดสารเคมีไปพ่นเนี่ยป่านนี้มึงจะมีหนังหน้าเนี่ยออกมาลอยดอกออกสื่อเนี่ยมาสร้างความเท็จเหรออีควายมึงคงสลบเผือกมึงคือหงายเงิบและอีดอกอีเหี้ยอีสัตว์นะพูดเลยให้มันอยู่กับร่องกับรอยเวลาบอมมาติดสารพิษอะไรอย่างเงี้ยมึงเห็นไหมไอฮิโรชิมาเวลาไอพวกอเมริกันมันบอมอ่า อ่าญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาตายกันเป็นเบื่อพอโดนสารพิษเนี่ยผิวหนังมันจะไหม้อีเหี้ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์ทันทีเลยนะมึงจะไม่มีโอกาสที่จะมานั่งเห่าหอนออกสื่อออกทีวีนะอีสัตว์อีพวงมาลีหีหิวแสงอย่างมึงล่ะแล้วก็อีอีหุนอีหุนหมาอีหุนหมาหีนี่อีหุนหมาผีเนี่ยนะเมียไอหุนซวยเนี่ยอีดอกทองนะมานั่งร้องไห้ร้องห่มอีดอกทำมาเป็นบอกว่าคนเขมรจะต้องอพยพหนีไปเพราะทหารไทยเนี่ยนะไปบอมขีบอมควยเนี่ยทิ้ง เอฟ สิบหก เนี่ยไปใส่กระบาลคนของมึงแม้ถ้ามึงรักคนของมึงมากมายเนี่ยทำไมไม่รู้จักแบ่งปันเงินทองรัฐสวัสดิการสร้างงานให้คนของมึงฮะให้อยู่อดอดอยากให้มันคานสี่ขาหางตกหูลู่มาเข้าประเทศกูมาเป็นขอทานมาเป็นแรงงานชั้นต่ำในไทยทำเหี้ยอะไรฮะอีหุ่นหมาหีอีดอกทองอีหีหิวแสงอีเวนนะทำเป็นบีบน้ำตาอยู่ใกล้เนี่ยแม่งนะอีดอกนะจะเอากรรไกรแทงหีแม่งมึงจะได้ไม่ต้องมาออกลูกออกหลานเป็นภัยสังคมเป็นมะเร็งร้ายแห่งอาเซียนอีเวนตะไล นะ ฝากบอกอีพวกคำแม่นะเรื่องที่ว่ามาว่าสาวไทยเนี่ยนะ ขายตัวอีกเรื่องหนึ่งนะที่กูไปเห็นตามแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเนี่ยแล้วกูเอาลูกลูกสาวกูไปลงเนี่ยนะเพื่อ support ทหารไทยประเทศไทย แล้วมึงเนี่ยมาพูดคำว่าพัทยานะจ๊ะเออก่อนอื่นเนี่ยกูขอบอกนะว่าก่อนกูมาอยู่เมืองนอกเนี่ยอืม นะ พ่อแม่กูเนี่ยนะเขาเขารวยมาก่อนแล้วพ่อกูเป็นเจ้าของบริษัทแม่กูรับราชการเนี่ยก่อนจะเกษียณครอบครัวกูตระกูลข้าราชการตระกูลนักธุรกิจนะกูแต่งงานมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยลูกกูเป็นลูกครึ่งเนี่ยนะจ๊ะเกรด เอ นะไม่ต้องมาใส่ลายป้ายสีว่ากูมาเมืองนอกด้วยการขายหี ถึงเขาถึงคนไทยเนี่ยเขาอาจจะทำอาชีพนะเป็นโสเพณีแล้วว่าเขาจะไปขายหีขายตัวอย่างน้อยๆเขาก็ทำงานนะเขาทำงานเลี้ยงครอบครัวเขาไม่ได้หน้าด้านเหมือนพวกมึงเข้าใจป่ะเข้ามาถือกะลาเนี่ยขอทานคนไทยเนี่ยทั่วประเทศจนประเทศกูดูแย่เนี่ยนะทั้งๆที่เป็นพวกมึงเนี่ยอีคแมหน้าด้านเนี่ยนะขากุดขาด้วนขี้เลื้อนแดกหัวขี้เลื้อนแดกตัวเนี่ยมานั่งอยู่ตามสะพานลอยเนี่ยอีสัตว์นะไม่รู้จักไปทำมาหาเก็กขาแดกเก่งแต่เย็ดเย็ดเย็ดจนแล้วไม่เจียมออกลูกออกหลานมาโง่ควายคิวต่ำแล้วมานั่งขอทานไม่ยอมทำงานอย่างน้อยๆสาวไทยที่มึงไปดูถูกเขาอะขายตัวขายหีอะไรก็แล้วแต่นะเขาทำงานแลกเงินไม่มีใครเขาหน้าด้านมาขอเงินอย่างพวกมึงจำเอาไว้สัตว์ในเรื่องนึงเนี่ยมึงเอารูปอ่าฟ้าชายไปแปะนู่นแปะนี่นะตามเพจต่างๆกูจะบอกไว้ให้นะ ฟ้าชายจะอะไรยังไงก็ช่างนะจ๊ะแต่อย่างน้อยนะปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้คนแก่ประเทศกูมีสวัสดิการเบี้ยเลี้ยงคนแก่แดกแก๊กหาไม่สบายเนี่ยสามารถไปรักษาสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้นะอีสัตว์นะเออขนาดคนของพวกมึงเนี่ยที่มาเป็นแรงงานชนชั้นต่ำนี้เข้ามาเนี่ยนะ เจ็บป่วยใกล้ตายโหงตายหาเนี่ยยังมาเข้าโรงพยาบาลเมืองไทยฟรีๆหมอพยาบาลเนี่ยเขาก็รักษาให้นะโรงเรียนเนี่ยเด็กของมึงเนี่ยเหาขึ้นกระบาลอีเหี้ยที่กากขึ้นตัวเลื่อนขึ้นหัวเนี่ย นะ ทางครูบาอาจารย์เขายังให้เด็กของมึงมานั่งปะปนเรียนกับเด็กไทยแถวชายแดนอีสัตว์นะ อย่ามาลุกดาวดูถูกพูดถึงสถาบันของคนไทย นะมึงย้อนกลับไปดูเจ้าของพวกมึงเหี้ยสัตว์หมาเคยทำเหี้ยอะไรให้ประชาชนไทยมีไหมเบี้ยคนแก่มีไหมโรงพยาบาลฟรีโรงเรียนฟรีในอีดอกทองอีช้างลากเย็ด ปากเก่งโตแหลเป็นยังไงจ๊ะอืม พอโดน เอฟ สิบหก เนี่ยฟาดหีเจอคลิปเต้นเนี่ยตีควยโอ้โหยิ่งกว่าผึ้งแตกรังอีเวนนะไอ้วันด้าเนี่ยไอ้แรปเปอร์สวักขยะคะแมนี่ตอนนี้วิ่งขาหลังแซงขาหน้าหางตกหูลู่เนี่ยไปหลบอยู่อเมริกาจ้า นะแรปเปอร์ของมึงเนี่ยที่ดังอยู่เพลงเดียวเนี่ยในไทยและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้จักอีกเลยนี่อีดอกทองนะก่อนจะมาปากเก่งปากกล้าเนี่ยนะมึงดูกำพืชมึงดูศักยภาพของสมองคนของมึงกองทัพของมึงผู้นำของมึงก่อนนะอีเหี้ยก่อนที่มึงเนี่ยนะอยากจะไขว้อยากจะบวกเนี่ยนะอย่ามา underestimate ประเทศของกูประเทศไทยมึงจำเขาไว้อีดอกทองไม่งั้นเนี่ยมึงจะเละยิ่งเป็นจุนไปกว่านี้นะอีเหี้ยอีสัตว์อีพวกขแมอีพวกสารเลวมึงไปตายไปอีเวน